คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เนี่ย FC อาจารย์เมย์นี่ต้องรอขนมหวานอร่อยๆอยู่แน่นอนเลยบอกได้เลยว่าวันนี้เมนูน่ากินจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตด้วยนั่นก็คือเมนู
Thai tea cornflake
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะมาดูว่าจะต้องผสมยังไงทำยังไงให้เขากรอบเงาสวย สำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการทำเมนู Thai tea คอนเฟลกนะฮะเราจะต้องทำในส่วนของซอสที่มาเคลือบตัวคอนเฟลกก่อนเนาะนี่เลยครับคุณผู้ชมอันนี้คือน้ำเชื่อมเข้มข้น
ใช่ค่ะ
Golden Syrup ตรามิตรผลนะครับหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาตินะครับ ได้แบบนี้มานะครับไม่ต้องไปเคี่ยวน้ำตาลทรายไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ผมจะชั่งก่อนเนาะอาจารย์เมย์เท่าไหร่ครับ
200ค่ะ
นำขึ้น
โอเคเราจะตั้งไฟนะให้เขาเดือดนะประมาณ3นาทีให้เขาเหนียวถึงจะใส่กะทิ
ตั้งไฟก่อน ใช่ไหมฮะ ให้เขาเดือดก่อน เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานำน้ำเชื่อม Golden Syrup ของมิตรผลมาตั้งไฟนะสังเกตเขาเดือดแบบนี้แล้วเริ่มงวดข้นๆแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าโอเคละ
ใช่
ขั้นตอนต่อมานะครับนี่เลยเคล็ดไม่ลับของเรานะครับเพื่อความหอมมันกลมกล่อมอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันนี่นะฮะคอนเฟลกของเราก็จะน่ากินมากๆเลย แต่อาจารย์เมย์บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยคาราเมลของเราจะเป็นรสชาไทยนะครับวันนี้ผมเลยใช้ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบครับ ผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบนะครับ1ซองแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ปกติเนี่ยตัวคอนเฟลกที่เราทานเนี่ยก็จะเป็นรสคาราเมลเนาะวันนี้อยากได้ชาไทยแค่มีโลโบซองเดียวอร่อยเลยครับนี่อีกหนึ่งเคล็ดไม่ลับนะฮะอาจารย์เมย์เนยสดชนิดเค็มนะครับ
อืม โอเคพออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็คอนฟ lict มันเยอะใช่ไหมเราก็ต้องแบ่งเป็น2ชาม
เอาละครับจังหวะเทแบบนี้
อ่า
ก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเอาให้เขาเคลือบ
เคลือบ เพราะเรายังอันนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวมาเราก็ต้องเข้าเตาอบ
ผสมพอเข้ากันนะครับจากนั้นวางใส่ในถาดอบนะครับที่รองแผ่นซิลิโคนไว้ เพราะต้องเข้าไปอบต่อ
ใช่ค่ะ โอเคช่วงนี้เราเคล้าอยู่ใช่ไหมคะเท็ดดี้เธอก็อัลมอนด์หั่นที่อบแล้วนะคะ
อัลมอนด์ อบแล้ว
โรยเข้าไปใช่ค่ะ
โรยได้เลยระหว่างที่คลุกใช่ไหม
ใช่ค่ะแตงก็
เอ้ยมีอันนึงอันนี้เม็ดแตงเหรอ
อันนี้เม็ด
เม็ดฟักทองเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ
pumpkin seed ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พวกนี้คือต้องอบไปแล้ว
อบแล้วค่ะ
ใส่หมดเลยป่ะ
หมดแล้วค่ะ
โอ้ของอร่อยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่สำหรับแครนเบอรี่ต้องเวลาอบแล้วครึ่งทางเพราะมันใส่สมมุติใส่เข้าไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมาขม
อ๋อแห้งจนขมอะเนาะ
เออใช่
แปลว่าทุกสูตรเขามีการทดลองมาแล้วล็อตที่เราได้กินก็คือล็อตที่ขมนั่นเอง
ไม่จริง <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะเราก็เกลี่ยออกมาให้เป็นแบบนี้เราจะอบไฟ160องศาเซลเซียสนะคะ
อ๋อ ครับ
ประมาณ15นาที
โอเค
พอครึ่งทางแล้วใช่ไหมเราก็เคล้าอีกเราถึงจะใส่แครนเบอรี่
อ๋อผ่านไป7นาทีนะครับเอาออกมาแล้วก็มาเคล้าใหม่นะครับเขาจะได้กรอบทั่วๆเนาะ
อ่า อ่า ใช่ เราก็เข้าเตาเลย
เข้าเตาอบนะ โอ้โหหอมมากๆ เอาล่ะครับผ่านไปประมาณครึ่งทาง7นาทีนะฮะสังเกตดูนะครับว่าโอ้โหน่ากินมากๆเลยอ่ะจังหวะนี้เราต้อง เหมือน
เอาแครนเบอรี่ใส่เข้าไป
แครนเบอรี่ก่อนนะครับ โรยให้ทั่วๆเลย
เคล้าอีก
เคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
มันจะได้แบบกรอบ
ค่ะ
ทั่วหมดเลยเนาะ
เข้ากันเดี๋ยวมาพอสุกแล้วใช่ไหมคะเราก็ปล่อยให้เขาเย็นอยู่ที่ถาดเดี๋ยวก็เสิร์ฟใส่ชามกินได้เลยแต่สมมุติยังไม่ทันใช่ไหม
ครับ
ยังไงเราก็ต้องใส่กล่องปิดสนิทหรือไม่นะเขาหายกรอบ
ครับ คุณผู้ชมหลายคนนะเอาสูตรนี้ไปทำขายใส่กระปุกใส่ถุงต้องมัด่ให้แน่นปิดให้แน่นนะครับเขาจะได้กรอบนานโอ้โหแต่ตอนนี้สีสันน่ากินมากแล้วก็หอมชาไทยมากๆนะครับ
อืม ใช โอเคค่ะ
เอาละ พอเข้ากันนำเข้าเตาอบอีกหนึ่งที
เตาอบอีก
เอาละครับคุณผู้ชมครับไทยทีคอนเฟลกของเรานะครับนี่ออกมาแล้วจัดเสิร์ฟน่ากินแบบนี้เลยอันนี้เป็นแบบเหมือนเรากินกันแบบตอนดูหนังดูรายการนี่นะอาจารย์เมย์ก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้นะครับอันนี้จะเป็นดอกไม้แบบ
ใช่ กินได้ค่ะ
ดอกไม้กินได้นะ edible นะเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้และก็หม่ามี้ในวันนี้นะครับไทยทีคอนเฟลกนะครับหรือว่าคอนเฟลกกรอบรสชาไทยนะ ต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมหลายๆคนนะผมว่าเคยกินอยู่แล้วล่ะเพราะเมนูนี้ฮิตมากๆเลยแต่ปกติเนี่ยก็จะเป็นรสคาราเมลธรรมดา
ใช่ ใช่
มีผลไม้เข้ามาหน่อยมีสตรอเบอรี่บ้างมีถั่วบ้างมีอัลมอนด์บ้างแต่วันนี้พิเศษจริงๆคุณผู้ชมผมแอบชิมมาแล้วต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าตัวคอนเฟลกเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะฮะนอกจากความกรอบแล้วนะฮะหอมชาไทยสุดๆเลยนะครับแล้วอันนี้อาจารย์เมย์มีทั้งแครนเบอรี่มีทั้งอัลมอนด์มีเม็ดฟักทองยิ่งเคี้ยวยิ่งมันยิ่งเพลินจริงๆครับคุณผู้ชมลองดูนะจะทำทานที่บ้านก็ได้หรือเอาไปทำขายผมว่าก็กำไรงามครับ สำหรับคาวหวานสำราญใจในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเต็มอิ่มถึง2เมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับข้าวซอยไก่กรอบนะฮะหรือว่าเมนูของหม่ามี้และก็เท็ดดี้ไทยทีคอนเฟลกน่ากินน่าอร่อยจริงๆครับความอร่อยแบบนี้นะครับคุณผู้ชมติดตามชมกันได้นะฮะทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับอยากจะเข้าไปดูสูตรย้อนหลังนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV ครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้นะคะ จะชวนคุณเอาปาท่องโก๋มาทำเมนูใหม่กันค่ะ ชวนคุณเอาปาท่องโก๋มาใส่ไส้ทอดมันกันค่ะ
วันนี้อาจารย์เมย์ทำเมนูอะไรครับ
Soft coconut mochi
เป็นขนมแบบสไตล์ญี่ปุ่นที่โอ้เวลาทานปุ๊บเย็นๆฉ่ำๆเนี่ยไส้ข้างในแบบทะลักออกมาแต่หลายคนถามว่าทำยังไง
ใช่ อืม นะต้องดู
ให้แป้งโมจิเหนียวนุ่ม
อ่า
ไส้ยังทำยังไงให้เขาแบบโอ้โหยิ่งกินยิ่งอร่อยวันนี้แหละครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่าไส้ข้างในเนี่ยโอ้โหรสชาติเข้มข้นมากแล้วก็แป้งเหนียวนุ่มจริงๆ